อ่ะเต็มแล้วครับ สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้าก้านยาวเราจะเดินสายเก็บงานบ่อแต่ละบ่อครับ จำกันได้ไหมครับบ่อที่ว่าน้ำซึมตอนที่แรก บ่ออยู่ติดกับห้วยทางคดเคี้ยวไปมา อย่าให้ดูสภาพก่อนจะได้นึกถึงกันได้ฮะ เนี่ยบ่อลูกนี้ วันนี้ย้ายมาเก็บงานอยู่แล้วนะ บ่อขุมทรัพย์นี่ ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เอาขุมทรัพย์มาไว้บ้านครับ มีงานด่วนก็เลยต้องย้ายกลับมาฮะพอดีได้กลับมาเก็บงานครับ ดินก็เหลืออย่างที่เห็นนี่นะฮะ เหลือ น่าจะอยู่ประมาณอีกสักสามสิบรถได้ ดินก็จะหมดแล้ว สำหรับบ่อนี้ กลับมาเก็บงานอะ มาแล้วครับหกล้อดั้ม วันนี้หกล้อดั้มจะวิ่งน้อยเป็นพิเศษนะ ติดธุระกันเยอะ ติดธุระของตัวเองครับดันมาติดธุระพร้อมกันวันนี้ ทำให้หกล้อดั้มวิ่งน้อยครับวันนี้ จังหวะมาติดธุระพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมายฮะ <laughs> ก็เลยขาด วิ่งกันสามคันที่แรกสี่นะ ตอนเช้า เหลือสามนะครับตอนนี้ มันจะเสร็จเปล่าไม่รู้เหลือแค่นี้ ไม่เป็นไรฮะไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต่อเดี๋ยวก็เสร็จอยู่ดีแหละเพราะว่ายังไงเราก็มีที่ลงไว้ รอรับแล้ว หมดแน่เนี่ยแต่เรื่องจะเสร็จวันนี้คงไม่เสร็จหรอกครับอาจจะเสร็จพรุ่งนี้ นี่รอบที่สามครับที่เข้ามา รอบที่สามอะ นี่ แห้งสนิท รถไถก็ดันสบาย หกล้อก็ถอยถึงที่เจอดินแบบนี้แห้งสนิทเลยฮะ มีขุมทรัพย์น้อยๆนะบางๆแต่ไม่พอที่จะเอาไปสต็อกได้ฮะ ตักผสมไปเลยฮะมีบางๆฮะบางเฉียบเลย โอ้ผมชอบน้ำมากเลย ใส มีอีกบ่อนะฮะบ่อเนี้ยขุดสองบ่อนะด้านหลังฮะ แต่เจ้าของบอกว่าต้องเอาให้หมดนะ ก่อนสงกรานต์ ถ้าเอาหมดให้ให้ขุดถ้าเอาไม่หมดต้องรับผิดชอบต้องทำให้หมด ก็เลยสองจิตสองใจอยู่ครับ ไม่แน่หรอกเผื่อใครมาจ้างเหมาถมที่สักไร่ สองไร่อาจจะหมดเลยก็ได้ แต่บ่อลูกเนี้ยเสร็จแน่นอนนะ น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้คงไม่เสร็จแล้วฮะ อาจารย์ทุยเราก็สบายเลย ดูหนังได้สบายเลยเป็นเรื่องเลย งานนี้ วันนี้ วิ่งอยู่สามคันครับตอนนี้ ไอ้พอลาจะเก็บมุมเนี่ย ดินเนี่ย ดูเหมือนจะหมดจะหมด แต่ไม่หมดสักทีนะ ไม่ยอมหมดง่ายๆสักทีนะ ช่วงเก็บมุมเนี่ย ดินจะเหลือเยอะเหมือนกันนะ ดูอย่างนี้เหมือนน้อย แต่เวลาจะเข้ามุมเนี่ย โอ้ยไม่รู้มาจากไหนดิน ตัวไหนไม่ดีทางไม่ดี เราก็เอาเสริมให้นะฮะ พยายามทำให้เหมือนแบบเดิม ให้ดีกว่าเดิม ยิ่งดีฮะ ทางเราวิ่งเรายุบเราต้องใส่ อ่ะ แต่ดีที่ว่ามาก็มาพร้อมเพรียงกันฮะ เจ้าคานยาวก็เลยไม่รอไม่นานฮะ นี่มาก็มาพร้อมกัน มาทีละสาม ออกไปทีละสาม ถ้ามาคันหนึ่งหายไปคันหนึ่งเนี่ยโห เซ็งเลยนะ อันนี้หัวหน้าวาย หัวหน้าวาย เดี๋ยวพรุ่งนี้หัวหน้าวายก็ลาอีกนะ <laughs> เอช่วงนี้ธุระกันเยอะแท้ แต่ก็จะได้กลับคืนมาห้าคันครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หัวหน้าวายจะลาคันหนึ่ง วันนี้สามสี่จากวิ่งสี่เหลือสาม พรุ่งนี้หก หายหัวหน้าวายไปคันหนึ่งเหลือห้า เป็นห้า อ่ะ ไม่ว่ากันครับ ทุกคนย่อมมีธุระเป็นของตัวเอง จะให้ว่างทุกวันคงจะเป็นไปไม่ได้ฮะ การทำงานก็ต้องอย่างนี้นะฮะ เผื่อทำใจไว้ บางทีงานอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายเราก็มีนะบางวัน แต่ก็ต้องพยายามทำใจฮะ เพราะว่าด้วยเหตุจำเป็น เราก็บอกลูกค้าไว้ว่าใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ทำให้เสร็จแน่นอนครับ ใจเย็นๆครับ พรุ่งนี้กะว่าจะพาเจ้าก้านยาวไปหาปลาสักหน่อยนะ จะได้ปลาเยอะหรือเปล่า แต่ต้องกลับมาเก็บงานนี้ก่อน ต้องเก็บงานนี้ให้จบครับ แล้วค่อยไปหาปลาพรุ่งนี้ หางูมาแล้ว ลบทิ้งแล้วคลิปนั้น โดย เอฟ ซี เป็นห่วง กลัวจะโดน ก็เลยลบทิ้งไป โอ้ยโผล่ลูกเดียวงูเพียบเลย คลิปนั้นถ้าใครได้ดูนะ คนดูเยอะจริงๆฮะ แต่ผมลบทิ้งไปแล้ว กลัวโดนครับ กลัวเดิน กลัวโดนครับ ก็เลยลบทิ้ง อ่ะ ทีนี้ก็จอดยาวๆไปเลย ประมาณสัก ห้านาทีถึงหกนาทีได้ กว่ารถจะมาอีกรอบหนึ่งฮะนี่จอดรอแล้ว ประมาณห้านาทีฮะ จอดรอประมาณห้านาที เดี๋ยวก็กลับมากัน โอ้ น้ำใสจริงๆ นี่ ข้างในยังเหลืออีกบ่อหนึ่งนะฮะ น้ำในห้วยนี่ก็เริ่มแห้งแล้ว เข้าหน้าแล้งแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ